สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะนำนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ไปจำหน่ายขายต่อนะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีราคาส่งด้วยนะคะ มีราคาส่งด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI0416 ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างที่เป็น best seller เนาะที่คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปจำหน่ายขายต่อเนาะเหมือนคุณพี่สังวานนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สังวานจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ เปิดร้านเนาะเปิดร้านเสริมสวยเนาะแต่อยากมีมุมผ้าไทยสักมุมหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้เนาะรองรับนะคะ รองรับลูกค้านะคะที่เป็นแบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์เดียวกันที่ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอเนาะเหมือนคุณพี่สังวานนะคะ คุณพี่สังวานชอบใส่ผ้าถุงเนาะก็มีกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหมคะมีคุณลูกค้าประจำอยู่แล้วเนาะเราก็มีมุมสักมุมหนึ่งที่เป็นมุมผ้าไทยนะคะ จะมีผ้าถุงมีเสื้อนะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้าสนใจนะคะ รุ่นไหนอะไรยังไงก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ เหมือนคุณพี่สังวานเนาะสนใจนะคะ เป็นผ้าถุงแบบป้าย free size ทำไมต้องผ้าถุงแบบป้าย free size เพราะว่าเราสามารถขายให้ได้หลายคนมากๆเนาะคุณลูกค้าคะอันนี้ผ้าถุงแบบป้าย free size ลายแพรวาสีแดงจ้าสามารถสวมใส่ได้ตั้งแต่เอว24 จนถึงเอว38 ก็คือเราแถมตะขอไปให้นะคะ คุณลูกค้าสามารถไปติดได้เองเนาะใครๆก็ใส่ได้ว่าง่ายๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะสามารถนะคะ สวมใส่ได้เลย 1,490 บาท 1,490 บาท สามารถใส่ได้แบบสวยๆได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะแถมตะขอไปให้ 2 ชุดเนาะใส่ได้เลยค่ะ และที่สำคัญคือขายง่ายด้วยค่ะ ขายง่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณลูกค้านะคะ ซื้อไปสามารถใส่ได้เลย ไม่ต้องไปตัดเย็บเพิ่มเติมนะคะ ไม่ต้องไปรอช่างเนาะไม่ต้องไปหาช่างให้เสียเวลานะคะ และที่สำคัญคือใส่แบบสวยๆได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพียงแค่ติดตะขอชุดหนึ่งแล้วก็ชุดที่2เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มีผ้าถุงสวยๆไว้สวมใส่ไปเข้าวัดทำบุญไปออกงานร่วมงานได้เลยนะคะ สีแดงยิ่งสวยไปงานบุญงานมงคลขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ได้เลยนะคะ สนใจนะคะซื้อไปใส่เอง หรือว่านะคะซื้อเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยของรับไหว้ก็ยินดีค่ะ หรือว่านะคะเหมือนคุณพี่สังวานเนาะสนใจนะคะนำไปจำหน่ายขายต่อยินดีมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะทางร้านเรามีราคาส่งนะคะ ราคาส่งค้าไซส์เนาะราคาส่งนะคะค้าสีเนาะ แจ้งได้เลยค่ะ1โหลก็มีราคาส่งให้แล้วค่ะ12 ตัวก็จะเป็นราคาส่งนะคะ สีดำด้วยค่ะ คุณพี่บอกว่ารับไป2แบบ เพราะว่าตัวนี้เป็นผ้ามัดหมี่นะคะ ถ้าเป็นผ้าลายแพรวาจะเป็นผ้าทอขีดยกดอกนะคะ คุณลูกค้าเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นผ้ามัดหมี่จะมีความบางๆเบาๆสำหรับคุณลูกค้าที่แบบว่าชอบแบบไม่หนามากเนาะแบบผิวๆบางๆเนาะคุณลูกค้าเนาะแต่ถ้าเป็นลายแพรวาก็จะมีความหนานุ่ม ความหนานุ่มแต่ไม่ได้แบบหนักมากนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนทั้งสองแบบ เป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นลายขอหรือว่าลายแพรวาค่ะนี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถนะคะสวมใส่ได้เลยเอว 24-38 คือใส่ได้สีดำสวยๆค่ะผ้าถุง free size ผ้าถุง free size สีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะ ใส่ง่ายๆสบายๆค่ะนี่เพียงแค่ติดตะขอเองค่ะเดี๋ยวทางร้านเรา แถมตะขอไปให้นะคุณลูกค้าก็ติดได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะใส่เอวเท่าไหร่ก็ติดได้เลยนะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะ สวยๆง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเนาะสีดำยังไงก็ขายดีค่ะนี่ค่ะ ใส่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเนาะ ซื้อติดตู้ไว้ได้เลยนะคะ 1,190 บาท 1,190 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะโทรเข้ามาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI0416 ได้เลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะอยากจำหน่ายขายต่อก็โทรมาเลยค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะเนาะ มีราคาส่งด้วยนะ ซื้อ12ตัวก็มีราคาส่งให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดนะที่ชื่นชอบสนใจนะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ได้เลยจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะสีแดงลายแพรวาหนานุ่มมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะหนานุ่มเนาะตัวนี้นะคะขออนุญาตแจ้งก่อนว่าอบแล้วฟิกสีแล้วนะคะสีไม่ตกนะซักเครื่องได้เลยนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะคุณลูกค้านะเอาไปสวมไปใส่ได้เลยจ้าเนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ 1,490 บาทจะเป็นลายแพรวาผ้าถุง free size ลายแพรวาค่ะแต่ถ้า 1,190 บาทจะเป็นผ้าถุงนะคะลายขอนะคะผ้าถุง free size ลายขอค่ะคุณลูกค้านะคะสะดวกรับแบบไหนรุ่นไหนโทรเข้ามาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI0416 ได้เลยค่ะขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะมีอะไรก็โทรมาได้นะคุณลูกค้านะ 0890416008 จ้าโทรมาได้เลยค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ